สวัสดีค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะ วันนี้จะพามาดูแม่เอาหญ้าให้น้องตั๊กแตนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่นะคะทุกคน เป็นอาหารว่างของน้องตั๊กแตนค่ะ วันไหนที่เราหาหญ้าไม่ทันเราก็เอาใบไผ่นี้แหละค่ะ เป็นอาหารว่างให้น้อง เบิ่งค่ะทุกคน ดู มีความทุลักทุเลมากค่ะทุกคน ดูสิ อันนี้คือต้นไผ่กิมซุงที่เราปลูกนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีต้นประมาณกี่ต้นนะ มีต้นประมาณสี่ต้นค่ะ สี่กอเนาะ เขาเรียกเป็นกอ อันนี้เราก็เป็นอาหารเสริมให้น้องตั๊กแตนนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวหนูจะถามแม่นะคะ ทำไมแม่ถึงเอาใบไผ่ให้น้องตั๊กแตนกินนะคะ
อ่าก็เคยให้มันกินมันก็กินกินดีอยู่แล้วล่ะอันนี้นี่แป๊บเดียวหมด ใบไผ่นี่กินดีกว่าหญ้าอีกอีกไผ่เอ้ยไก่ก็จะกินน้ำบ่นี่ฮะนี่นะว่ามันก็สิมีอยู่แล้วแต่แม่ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันนั่นแต่ว่ามันกินดีเด้อล่ะใบไผ่มันนอกจากอันหญ้าหวานหญ้าเนเปียแล้วก็ใบไผ่นี่แหละที่ว่ามันกินดี วางลงแป๊บเดียวหมด กินดีคือหยังนี่ส่วนมากตัวน้อยๆมันก็กินอยู่แต่มันก็บ่ค่อยกินดีคืออันหญ้าหวานหญ้าหวานมันสิอ่อนหญ้านี่มันสิออกแข็งจะน้อยมันก็กินอยู่แต่ว่าถ้าตอนใหญ่เนี่ยแป๊บเดียวอันนี้หญ้านี่บ่พอแต่ว่างไปตัวยังไงนี่ด้ามขีดหนึ่งโอ้โหแป๊บเดียวเครื่องกระสอบนี่ค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ